ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่เข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วันเก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ <coughs> เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้นำเอาวัตถุมงคลนะครับ ก็ ของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกวย และหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับนะ ก็ <coughs> ได้นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับ ให้ท่านได้รับชมนะ โดยเพราะวันนี้นะครับก็จะเป็น มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่มาวาง ไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะส่วนด้ามนี้ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ นะก็ เป็นมีดขนาดพกพานะครับ แล้วก็จะเป็นมีดด้ามไม้ อันนี้เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะ มาวางไว้หน้ากล้องให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ส่วนถือว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันพิเศษนะครับนะสุดพิเศษจะได้นำเอาเป็นมีด ขนาดพกพานะครับนะ เฉพาะใบ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับ แต่ไม่ได้เป็นงาธรรมดานะ แต่เป็นงาแกะนะ ด้วย ท้าวเวสนะครับ แกะเป็นท้าวเวสนะ แล้วก็จะมา ให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับ เป็นมีดด้ามไม้เป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะ เฉพาะใบนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะ นะครับนะ เป็นมีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับก็ เป็น งาแกะนะเป็นงาแกะพ่อ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ ก็เป็นนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น พ่อปู่ฤาษีนะนี่พ่อปู่ฤาษีนะครับก็ เอามาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะเป็นงาแกะที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะ แล้วส่วนด้านข้างก็จะเป็น ลายหางแย้นะนะเป็นลายหางแย้นะครับนี่ก็ ทั้งสองด้านเลยนะครับทั้งสองด้านเลยต้องต้องเห็นนะ เป็นลายหางแย้นะครับเป็นงาที่ ดิบๆนะครับเป็นงาแท้ๆนะ ก็เป็นสิ่งที่หาชมได้ยากเลยแหละทีเดียวนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมให้ท่านได้ดูนะครับนี่ เฉพาะใบของมีดเล่มนี้นะครับเฉพาะใบมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะ เป็น มีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีดยุคปลายก็ถูกสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่นะ หมายถึงตั้งแต่แปดสิบนะครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยแปดสิบไปถึงสองสี่เก้าสี่ว่ากันง่ายนะ ส่วนเล่มนี้ก็จะเป็นยุคปลายๆหน่อยนะ ก็เป็นมีดที่หากันนะครับเป็นมีดที่เขาเล่นหากันเลยทีเดียวนะ เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับส่วนที่ท่านกำลังชมอยู่นี้ก็จะเป็นแหมรัดในส่วนของปลายนะ เป็นแหมรัดในส่วนของปลายฝักนะครับก็ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นแหมรัด ช่วงกันนะครับนะ โคนของฝักกับกันนะที่สำคัญนั้นเป็นมีดสองกษัตริย์แล้วก็เป็นแหมเจ็ดเก้า นะครับนะ มีความ งดงามนะครับมีความงดงามนะโดยเฉพาะแหมไข่ปลาเนี่ยก็ นี่นะครับที่ผมซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะ ถือว่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับครบถ้วนนะครับครบถ้วนนี่นะ พยายามจะ หมุนให้ท่านได้เห็นความงดงามของมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญนะครับเป็นมีด จักรนารายณ์ <coughs> นะเป็นมีดจักรนารายณ์นะครับนะ ต้องกราบขออภัยนะครับก็เสียงวันนี้ เสียงไม่ค่อยออกนะครับเสียงไม่ค่อยมีนะ จะมีอาการเจ็บคอนิดๆนะครับนะก็ต้องกราบขออภัยนะ นะครับนะเสียงไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ อย่างไรก็ตามนะครับก็ อยากจะมาพูดอยากจะมาคุยกับแฟนคลับทุกๆท่านว่ากันง่ายนะครับนะต่อให้ เสียงไม่เต็มร้อยแต่ใจก็เต็มร้อยนะ นะครับอยากมาทักทายอยากมาพูดคุยนะครับอยากต้องการเอา สิ่งที่ดีๆนะครับนะมาบอกนะมาให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะ อ่านี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะ เอาละนะครับก็พอเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วก็ เดี๋ยวสักครู่เราก็ไปดูในส่วนของภายในนะ ในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็จะสามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ อ่า ฝักนะครับนะ อ่าสองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามที่ผมให้ได้รับชมนะครับนะส่วนของด้ามนะ อ่าแล้วก็ ส่วนที่สามนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะอาพอพูดถึงใบก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ นะเดี๋ยวเน้นซูมนะครับนะซูมให้ท่านได้อันนี้ซูมก็ซูมเต็มนะครับนะ มีดจักรนารายณ์ก็เป็นมีดที่ สร้างขึ้นมาน้อยนะครับถือว่าเป็นมีดที่ ครูบาอาจารย์ได้รวบรวมนะครับนะอาวุธ ของเทพเจ้าทั้งห้านะเอาไว้นะ ท่านจะสังเกตเวลานะครับเราจะ ก่อนที่เราจะใช้มีดเนี่ยเราจะใช้เป็น คำอาราธนานะครับหน้าที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ ส่งต่อมาให้กับพวกเรานะครับถือว่าส่งต่อมาให้กับลูกกับหลานนะ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คำอาราธนานะครับนะก็ ถูกบรรจุไว้ในมีดเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ใช้คำว่าบทสักกัสสะวัชิราวุธัง เวสสุวรรณสักคทาวุธังยามานัสสะนายนาวุธังอารวกัสสะทุสาวุธัง นารายสัจจการาวุธังปัญจอาวุธานังเอเตสังอนุภาเวนะ ปัญจอาวุธาภคาภคาวิจุนังวิจุนาโรมังมาเมนะพุทธสันติคัจฉะอมมหิโอกาเสติทาหินะครับก็คือ อันนี้ถือว่าเป็น บทนะครับแล้วเป็นพระคาถาของ เทพทั้งห้านะของเทพทั้งห้านะครับที่ได้ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคำอาราธนาที่ก่อนใช้มีดหมอนะครับนะแต่ ในคำที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับจะถูก เขาเรียกว่ามา ตอกเอาไว้ใน มีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดจักรนารายณ์เล่มนี้แล้วนะว่ากันง่ายนะครับนะ อ่านี่ก็นะครับถือว่าเป็น มีดที่มีองค์ประกอบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะ ในอันนี้ก็นะครับนะเป็น มีดที่มีความงดงามนะครับมีความปราณีตในการ สร้างมามากเลยนะครับนะ เอาละพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วก็ดูในส่วนของภายในนะครับนะเมื่อดูกันแล้วก็ อยากให้ท่านดูให้ชัดๆนะครับอยากให้ท่านดูให้ชัดๆนะ นี่นะครับเรียกว่า งดงามมากนะครับงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะ ก็ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลก็ยังมีรอยผุนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะวางในส่วนของฝักเอาไว้ที่นี่ก็อยากให้ท่าน ลองดูนะครับก็คือให้ชัดๆของมีดเล่มนี้นะ นะครับนะก็ ผมจะไม่ได้อ่านอักขระนะครับนะให้ท่านได้ชมนะก็เนื่องจากว่าเวลา น้อยนิดนะครับเวลาน้อยนิดนะแต่จะให้ท่านได้ชมก่อนนะ ที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็น เขาเรียกว่าบท อาราธนาของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ นะครับหากท่านไหนที่ ยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ขอนะครับพิมพ์ขอเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะ อ่าก็เมื่อท่านมีมีดหมอแล้วนะครับนะหากท่าน ยังไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนนะครับก่อนใช้ ต้องมีคำอาราธนาหรือเปล่านะครับนะก็สามารถที่จะ แอดไลน์แล้วก็ส่งขอเข้ามาได้นะครับก็ด้วยความยินดีที่จะส่งให้นะ อ่าเป็นบท เดียวที่ ถ้ามีมีดหมอแล้วต้องใช้นะครับนะ เป็นบทที่ได้รวบรวมนะครับนะอาวุธของเทพเจ้าทั้งห้านะครับนะเอาไว้ นะ อยู่บน เขาเรียกว่าอักขระนะครับนะหรือว่าใบมีดเล่มนี้นะ เป็นมีดจักรนารายณ์นะครับเฉพาะใบนะของมีดเล่มนี้ก็ อยู่ที่ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่เก้านิ้วพอดีเป๊ะเลยนะ เป็น ไซส์ที่เขาเรียกว่า คนนิยมกันมากที่สุดนะครับก็จะเป็นมีดไซส์นี้แหละนะ ก็นอกจากว่าเป็นมีดที่ ใครมีไว้เนี่ยก็สามารถพกพา เขาเรียกว่าได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะ อ่านี่นะครับเป็นมีดที่ พกพาได้ง่ายนะครับต้องบอกต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะ อ่านี่นะครับเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะ อ่าเป็นมีดขนาดพกพาเป็นมีดขนาดเล็กกำลังพอดีนะ อ่าพูดง่ายคือเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมสำหรับมีดไซส์นี้นะ อ่าเรียกว่า เป็นมีดที่หาได้ยากเอางี้ดีกว่านะ อ่าแล้วก็คนส่วนใหญ่จะ หากันเยอะนะครับจะหากันเยอะสำหรับมีดไซส์นี้นะก็เนื่องจากว่าพกพาสะดวกง่ายสบายว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าส่วนนะครับในเรื่องของพุทธคุณต่างๆบางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับนะพุทธคุณก็ ผมได้ทำคลิปเอาไว้นะครับผมได้ทำคลิปเอาไว้นะก็ มีเป็นช่วงๆที่ผมได้ ให้เกี่ยวกับในเรื่องของพุทธคุณนะครับนะพุทธคุณก็สิบสี่พุทธคุณที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับนะ ก็และท่านสามารถที่จะ เข้าไปไล่ดูนะเข้าไปไล่ดูใน YouTube ของผมนะครับนะจะมีชื่อบอกอยู่ว่ากันง่ายนะ ถ้าอยากจะดูในเรื่องของสิบสี่พุทธคุณท่านก็สามารถที่จะไล่แล้วกดเข้าไปดูได้เลยนะครับนะ ก็จะได้บอกเอาไว้ทั้งหมดแล้วใน คลิปวิดีโอว่ากันง่ายนะครับนะเป็นช่วงๆอยู่นะเป็นช่วงๆอยู่นะ บางทีผมทำไปประมาณสิบคลิปนะครับหรือว่ายี่สิบคลิปนี่ผมก็จะ ไปขั้นด้วยเอ่อเขาเรียกว่าสิบสี่พุทธคุณเอาไว้หรือจะไป ขั้นในเรื่องของประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อนะครับนะ อ่าก็ จะเป็นช่วงๆอยู่ท่านสามารถที่จะเข้าไป อ่าเขาเรียกว่าไล่นะครับนะเข้าไปดูได้เลยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะอันนี้ก็ เรียนทุกท่านไว้อย่างนั้นนะครับนะ อันนี้ผมจะมาให้ท่านได้รับชมนะครับโดยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ นั่นแหละครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ ก็หมายความว่าถ้าติดตรงไหนนะครับก็ให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็อย่าไป เก็บไว้นะครับหรือว่าหากท่านไหนชมแล้วนะครับเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะครับต่อการ เข้ามาเยี่ยมชมของผู้คนนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์หรือว่ากดแชร์นะครับหรือว่ากดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่ แฟนคลับทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ นะครับนะ พูดถึงเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนั้น ผมก็จะ ได้รวบรวมเอาไว้เยอะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผ้ารอยเท้านะครับของหลวงพ่อเดิมหรือจะเป็นในเรื่องของพวกเสื้อยันนะ หรือแม้กระทั่งก็คือพระนะครับกุของวัดพนมลอกนะ ซึ่งมีอายุนะครับมากกว่าร้อยปีนะ ผมเองก็ได้รวบรวมนะครับก็ได้เก็บได้สะสมเอาไว้อยู่นะครับหากท่านไหนสนใจอยากจะขอแบ่งนะ ก็ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีนะหรือว่าต้องการที่จะเข้ามานะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะก็ สามารถกดเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็ โทรเข้ามานะครับนะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับนะ สันมีดจะหนามากเลยนะครับสันมีดจะหนามากๆนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ เอาละพอเราดูในส่วนของใบนะครับก็มาดูในส่วนของกันบ้างนะครับกันก็ถือว่า เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมนะครับนะมวลสารต่างๆนะที่ว่าเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นได้เป็นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะถูกบรรจุเอาไว้ในกันนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ อ่าเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่มาให้ท่านได้ดูนะครับนะเป็น มีดยุคปลายไอ้มีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบหกกับ จุดห้าวินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะ มันเกิดประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน ทำการกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ